ไงครับ ผมTooNเองวันนี้เราก็กลับมาให้อาหารไก่กันอีกแล้วนะครับนะ เป็นยุ่มเป็นยุ่มไว้โอเค ก็เสียงผมอาจจะเบาหน่อยนะครับนะเพราะว่าต้องแข่งกับเสียงงาน <coughs> ไม่กลัวพ่อใหญ่เลย ลูกมันตีหน้าเละหมดแล้วนะครับนะ คือไว้แค่ที่ตีกันเป็นแผลหมดแล้ว แม่อ่อนเจยังฟักไข่อยู่ นู่นนู่นนู่นมาแล้ว แล้วก็วันนี้ที่สวนแม่ดำเราก็ได้ลูกอีกแล้วนะครับนะ มาตรงนี้ต่อ แถวเนี้ยใต้ต้นกระท่อม ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ให้มากินด้านหลังดีกว่านะแบบว่าอย่าให้ไก่มันไปกวนด้านหน้ามากเกินอะไรประมาณนี้นะครับนะแบบผมย้ายแถวๆนี้ <coughs> ตัวเมียตัวใหม่แม่พันธุ์อนาคตแม่พันธุ์เราน้องขาว ตอนเด็กสีขาวตอนนี้ไม่ขาวแล้ว ใส่ดีด้วย <coughs> ดู หน้าบวมด้วยนะครับนะ เดี๋ยวค่อยจับรักษาไอ้ตัวเนี้ยหน้าบวมเลย <coughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวใหญ่ไปไหนหมดผมว่าไอ้ตัวเนี้ยหน้าตีมันไอ้แรงอีกไอ้แรงสองเนี่ย ดูหน้าดิบวมหมดแล้ว เลี้ยงอะไรไม่เคยรอดเลยอะ ส่วนพ่อใหญ่เราก็เป็นพ่อพันธุ์หลักต่อนะครับนะผมว่าจะให้ต่อสักปีก่อนคือปีนี้เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวผมค่อยเริ่มหาพ่อพันธุ์ใหม่เลย ส่วนไอ้นี่ไม่รู้ดิอาจจะปลดเกษียณขังไว้ในกรงอีกก็ได้ใครจะไปรู้ ส่วนตาก็เดินอยู่นู่น <laughs> คนเดี๋ยวให้กินของกินเล่นก่อน มานั่งดูตรงนี้ดีกว่า <coughs> ว่าจะไปซื้อเก็บตังค์ซื้ออาหารไก่สักกระสอบใหญ่ๆเลยนะครับนะสองสอบสองสามกระสอบสองสอบอะไรอะ มาแล้ว ส่วนนานนี่เดี๋ยวหาตัวผู้ให้นะครับนะ ไก่งวงนี่น่าจะไปเลี้ยงแล้ว <laughs> เป็นไร ย้ายที่ก็ได้ไปฝั่งนู้นดีกว่า พวกเจ้ตั้งหลายไม่รู้มันไปไหนไม่มากิน เจ้ตั้งสอง น้องของไอ้ตัวนี้ รอดูก่อนเดี๋ยวว่าจะหายไหมไอ้ตัวนั้นน่ะ น้องๆไปไหนหมดวะ อยู่ตัวเดียว ไก่งวงไม่ยอมออกมา เดี๋ยวไปดูพี่น้องเขาก่อนไปไหนหมด หอนแจ้ หอนแจ้ หอนแจ้หาย ไปดูฝั่งนู้นดีกว่า คือไก่อะมันจะเป็นสัตว์ประเภทที่ว่าถ้าเราให้อาหารตรงไหนอะมันจะมาติดตรงนั้นเลย ผมก็เลยเลี้ยงไว้ตรงนี้ ปกคลิปหล่อเท่คนเดิมเหมือนเดิมครับพ่อใหญ่ กุ๊ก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  หนูมาแล้ว มาแล้ว หอนแจ้เราทั้งสองเลย <coughs> ไม่รู้จะโดนไล่อีกไหมนะ เบอร์เหนียงมันเต็มเหนียงมาแล้วนะครับ กระเพาะฟักเต็ม อาหารเต็มกระเพาะฟักมาแล้ว พ่อพันธุ์หอนแจ้ อนาคตไม่แน่พวกนี้อาจจะเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้ คือประเด็นคือไอ้ตัวนี้ใหญ่ แต่ตัวนี้สวย ไม่รู้จะเอาตัวไหนดี ไก่งวงก็ไม่ยอมออกมากินนู่น <coughs> เดี๋ยวค่อยวันหน้า เดี๋ยวค่อยพาไปดูสวนทุเรียนนะครับนะ อีกฝั่งหนึ่งของถนน หรือว่าวันนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวขอดูเวลาก่อนตอนไหนดี ตอนนี้ไก่บ้านผมก็ยังน้อยอยู่นะครับนะ เพิ่งไอ้ตัวเล็ก ที่เหลือเขาไม่รู้ว่าจะรอดอยู่ไหม คือแม่หอนแจ้เลี้ยงลูกดีนะครับนะ ดูดิ สามตัวนี้รอดมาจนถึงทุกวันนี้เลย มาชวนน้องชวนพี่มากินแล้ว น้องไปชวนพี่มากินแล้ว แต่นี่ทรงใหญ่ได้พ่อใหญ่เลยนะครับนะ เนี่ย แต่พ่อใหญ่เป็นหนอนธรรมดานะครับนะ หอนพ่ออยากหอนมนผมชอบอยาก แต่มันกินเป็นเจ้าที่เลยอะไม่ยอมให้ใครมาชิงด้วย มันกัด <laughs> ตะข่ายขาดอีกแล้วอ่ะ มาดูแม่เชียนเราต่อ เดี๋ยวค่อยจับมารักษาตัวนี้ น่าจะไม่รอดหรือว่ารอด เดี๋ยวก็ลองดู มีคนมา โอเค หยุดคลิปก่อน โอเค กลับมาแล้ว <laughs> ไม่ เมื่อกี้คนเรียกคุย ก็เลยหยุดถ่ายคลิปก่อน นั่งอยู่ที่เดิมนั่นแหละ ดูตรงน่าจะต้องช่วยตัวนี้ มันโดนตีนะครับนะ ไม่ได้เป็นโรคอะไรหรอก แล้วผมคิดว่าน่าจะไม่รอดด้วยซ้ำไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวรักษาให้ดีนะครับนะ หวังว่านะ ไอ้พวกนี้ผมเห็นแววในการตีมากกว่าพี่ๆ เขาอีกนะครับนะ คือตีแบบตีตัวเข้าตัวดีมากเลย แต่พี่ๆ เขาคือแบบตีปีกแล้วก็ซ้อนใต้ปีก ถ้าเอาไปชนจริงๆ อาจจะแพ้ได้นะครับนะ ถ้าว่าเพื่อน <laughs> เจอฝั่งของตรงข้ามโหดกว่า วันนี้ไม่มี Wi-Fi ก็เลยมาถ่ายคลิป <laughs> ดูดิ หน้าเละไปแล้ว ตีกัน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องคนใต้ด้วย ใครมีคำถามหรือว่าคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับไก่หรือว่ากับปลาหรือว่าสัตว์อะไรก็ได้ ก็สามารถบอกมาได้นะครับนะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย แต่คือต้องไปรวมคลิปอีก